สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ช่องการแสงทองมีเดีย Channel ครับ แสงทองฟาร์มแพะนมวังสะพุงจังหวัดเลย แล้วก็บ้านไอฟาร์มแพะอำเภอสามร้อยยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นะครับสนับสนุนรายการของเราแล้วก็ทั้งพี่น้อง เอฟ ซี ทั่วประเทศที่ให้กำลังใจด้วยนะครับ พี่น้องที่ติดตามผลงานของเรา พี่น้องที่ตั้งกลุ่ม ตั้งกลุ่มเพื่อที่จะรวมตัวกันนะครับสำหรับพี่น้องชาวแพะ ที่ต้องการที่จะเลี้ยงแพะขุนแพะเนื้อต้องการที่จะระบายแพะ ต้องการติดต่อพ่อค้า นะครับจุดรับแพะ นะครับข้อเสนอดีๆจากทางเกษตรกรที่เลี้ยงแพะ แล้วก็เรื่องราวของ ตลาดนัดแพะด้วยนะครับจุดรับซื้อแพะในแต่ละจังหวัดด้วยแล้วก็อำเภอต่างๆของทั่วประเทศนะครับอำเภอไหนจังหวัดไหนที่มีกลุ่มอยู่แล้ว อำเภอไหนที่คิดว่าจะตั้งกลุ่มห้าฟาร์มสิบฟาร์มนะครับเพื่อเป็นจุดรับแพะเล็กๆสำหรับแต่ละอำเภอของแต่ละจังหวัดนะครับท่านก็สามารถ รวมตัวกันได้เพื่อที่จะต่อรองเพื่อที่จะ ชี้แจงเรื่องของราคานะครับเพื่อที่จะนัดรับแพะในแต่ละอำเภอแต่ละจังหวัดพี่น้องก็ทราบกันดีนะครับหลังจากที่ผมได้นำเรียน อี พี ไปก่อนหน้านี้ในเรื่องของรายละเอียดตลาดนัดแพะ ซึ่งพี่น้องก็ทราบกันดีนะครับว่านะครับควรจะทำอย่างไรนะครับควรจะปฏิบัติอย่างไรเพื่อที่จะให้มีการระบายแพะได้ ในรอบสองเดือนหนึ่งเดือนสองเดือนหรือสามเดือนต่อครั้งนะครับก็จะเป็นประโยชน์สำหรับเกษตรกรที่เลี้ยงแพะนะครับเป็น เรื่องของ จุดรับแพะจุดดีๆสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่เลี้ยงแพะเพื่อที่จะระบายออกในรอบสิ้นเดือนนะครับก็ หลายๆ อี พี ที่ผมนำเสนอก็จะมีทั้งเบอร์โทรนะครับรายละเอียดคำชี้แจงคำแนะนำดีๆสำหรับ เพื่อนๆพี่น้องชาวแพะแล้วก็ส่วนที่เกี่ยวข้องต่างๆที่จะสามารถนะครับให้คำแนะนำกับท่านได้เกษตรกรที่อยู่ในแต่ละจังหวัดตอนนี้ก็ถือว่าจังหวัดบางจังหวัดก็อาจจะมีฟาร์มแพะไม่เยอะนะครับอาจจะมีฟาร์มแพะไม่เยอะ ไม่มากจำนวนไม่ไม่มากหรือว่าอยู่ห่างไกลกันนะครับในแต่ละอำเภอก็ท่านก็สามารถรวมตัวกันได้ท่านก็สามารถที่จะติดต่อพ่อค้าได้โดยตรงนะครับแล้วก็คำแนะนำดีๆในแต่ละอำเภอ แล้วก็เรื่องของการดูแลสุขภาพแพะด้วยนะครับหลายๆท่านก็บอกว่าการดูแลสุขภาพแพะขุน นะครับการเลี้ยงแพะขุนการใส่ใจขุนในช่วงขุนในช่วงที่ต้องดูแลสุขภาพเรื่องของการถ่ายพยาธินะครับ ภัยหนาวที่เกิดขึ้นกับแพะในช่วงต่างๆโรคที่เกิดขึ้นกับแพะ นะครับโรคที่จะบั่นทอนสุขภาพแพะจะต้องป้องกันอย่างไรแล้วก็ช่วยกันแก้ไขอย่างไรพี่น้อง เอฟ ซี ก็ช่วยกันนะครับในเรื่องของความรู้ในเรื่องของ เทคนิคดีๆสำหรับการเลี้ยงแพะมาแบ่งปันให้พี่น้องได้รับทราบทางใต้คลิปนี้ด้วยวันนี้ขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ที่คอมเมนต์ใต้คลิปการดูแลสุขภาพแพะการให้ยาการถ่ายพยาธิ นะครับ การที่จะต้องศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับการเลี้ยงแพะที่ถูกต้อง แล้วก็ข้อมูลดีๆนะครับหรือจะโทรไปสอบถามที่บ้านไอฟาร์มแพะก็ได้หรือโทรติดต่อสมาชิกหลายๆฟาร์มที่อยู่ในโลกโซเชียลก็ได้นะครับเบอร์พ่อค้าด้วยส่วนหนึ่งที่เราได้นำเสนอไปแล้วหลายท่านก็บอกว่าอยากจะรู้ว่าเบอร์พ่อค้าเบอร์อะไรติดต่อกันได้โดยตรง นะครับก็สื่อกลางสำหรับพี่น้องชาวแพะที่เลี้ยงแพะแล้วก็จุดรับแพะดีๆสำหรับเกษตรกรที่จะเป็นการสร้างโอกาสนะครับให้กับเกษตรกรที่ไม่มีโอกาสหรือว่าสร้างโอกาสอันดีสำหรับกลุ่มนะครับเป็นกลุ่มเป็นก้อนที่จะสามารถรวมตัวกันได้ส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็เกษตรกรที่หลายท่านบอกว่าการรวมตัวนะครับการจัดการฟาร์ม เทคนิคดีๆสำหรับการเลี้ยงแพะนะครับปัจจัยได้หลายอย่างที่จะทำให้ก่อให้เกิดประโยชน์สำหรับพี่น้องที่เลี้ยงแพะนะครับ แบ่งปันความรู้ส่วนท่านที่เป็นครูบาอาจารย์ในเรื่องของการเลี้ยงแพะท่านก็แบ่งปันความรู้นะครับเป็นประจำอยู่แล้วสำหรับเพื่อนๆสมาชิกที่เลี้ยงแพะโดยตรง เพื่อนๆที่กำลังศึกษาว่าจะตั้งฟาร์มเปิดฟาร์มเลี้ยงแพะควรเตรียมตัวอย่างไรนะครับเตรียมอะไรบ้าง เป้าหมายที่ท่านจะเลี้ยงนะครับ จะเลี้ยงไปในทิศทางใด แพะเนื้อแพะขุนแพะนม แพะบอเลือดสูงแพะบอร้อยนะครับ สุขภาพแพะการจัดการแพะ สามเดือนหกเดือนหนึ่งปีควรทำอย่างไร นะครับอาหารที่ให้แพะนะครับควรจะเป็นลักษณะแบบไหน นะครับให้หญ้าให้ใบไม้ให้ผลไม้หรือว่าให้ อาหารข้นนะครับอาหารหยาบหรือว่าเปลือกถั่วหรือว่า ปัจจัยที่จะทำให้แพะนั้นโตเร็วนะครับสุขภาพที่ดีแล้วก็ส่วนของการบำรุง ทุกวันนี้ก็ถือว่ามีนะครับ ตัวยาหลายๆชนิดนะครับซึ่งทำให้แพะนั้นเจริญอาหารแล้วก็ต้องโตเร็ว นะครับก็หนึ่งทางอีกหนึ่งทางที่จะช่วยท่านได้แล้วก็ทั้งปัจจัยหลายๆปัจจัยที่จะทำให้ท่านประสบความสำเร็จในของเรื่องของการเลี้ยงแพะด้วยนะครับ ก็แบ่งปันเพื่อนๆสมาชิกที่มีประสบการณ์มากๆเลี้ยงมาได้หลายปีนะครับ ยุคอีกยุคหนึ่งของการเลี้ยงแพะในยุคโลกโซเชียลด้วยนะครับก็ถือว่าพี่น้องได้รับประสบการณ์มากมายผ่านทางโลกโซเชียลด้วยแล้วก็ช่องทางในการติดต่อเรื่องของอาหารแพะอาหารข้นนะครับ เรื่องของฟางเรื่องของ ปัจจัยหลายๆอย่างที่จะมาเป็นการประกอบซึ่งทำให้เราได้เลี้ยงได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆสำหรับการเลี้ยงแพะที่ดีนะครับจากโลกโซเชียลด้วยนะครับก็ส่วนหนึ่งก็ท่าน ช่วยนะครับในท่านให้ท่านสะดวกสบายในการเลี้ยงแพะได้ด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่สอบถามตลาดนัดแพะราคาแพะเดือนล่าสุดนะครับ สิบเก้ากิโลกรัมไม่เกินสิบเก้ากิโลกรัมนะครับอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยสิบบาท แจ้งไปแล้วนะครับแล้วก็ทั้งแพะปลดอยู่ที่เจ็ดสิบบาทถึงเจ็ดสิบห้าบาทส่วนแพะที่อยู่ในช่วงน้ำหนัก สิบเก้าถึงยี่สิบห้า สิบเก้าถึงสามสิบก็จะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยห้าบาทถึงหนึ่งร้อยบาท นะครับสำหรับเดือนล่าสุดนะครับส่วนเดือนธันวา หรือว่า สองสาม เดือนให้หลังนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทหนึ่งร้อยสี่สิบ บาทหนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาท แล้วก็ช่วง สอง เดือนก่อนหน้านี้นะครับหนึ่งร้อยสามสิบห้า บาท ผมได้นำเรียนนะครับในหลายๆคลิปในหลาย อี พี ให้ท่านได้รับทราบกันเป็นประจำอยู่แล้วสำหรับราคาแพะนะครับ บางท่านติดตามเราแค่คลิปเดียวก็อาจจะไม่ได้เจอว่าเราได้บอกราคาแพะไปเท่าไหร่ อันนี้ก็ติดตามได้หลาย อี พี ก็แล้วกันนะครับพี่น้องก็จะทราบว่าราคาอ้างอิง จริงๆแล้วราคามันมีความคลาดเคลื่อนจากที่ผมแจ้งไปอยู่แล้วนะครับก็คือราคาบางทีก็อาจจะอยู่ที่ประมาณ หน้าฟาร์มบางฟาร์มก็อาจจะเกินหนึ่งร้อยสิบบาทนะครับสำหรับเดือนที่แล้วนะครับ เกินหนึ่งร้อยสิบบาทเกินหนึ่งร้อยสิบห้าบาทอยู่แล้วนะครับในบางฟาร์มก็อาจจะเป็นการตั้งราคาไว้สำหรับเพื่อนๆที่บอกว่า อยากได้ราคาเท่านี้นะครับบังเอิญบังเอิญนะครับเป็นเป็นความบังเอิญที่ที่พ่อค้าไปไปเจอแล้วก็ชอบนะครับก็โอเคกันได้เพราะฉะนั้นราคาที่ผมแจ้งไปเดือนที่แล้วนั้นจริงๆแล้วหน้าฟาร์มก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยสิบห้าบาทถึงหนึ่งร้อยยี่สิบบาทบางฟาร์มนะครับส่วนพ่อแม่พันธุ์ชั้นดี นะครับเรทก็จะอยู่ที่ราคาสองร้อยบาทขึ้นไปนะครับ โดยหลักแล้วนะครับ แพะสิบห้ากิโลกรัมก็อาจจะอยู่ที่ประมาณ สามพัน บาทถึง สามพันห้าร้อย บาทหรือเกินนั้นนะครับก็อาจจะเป็นเรื่องของ ความสวยของแพะด้วยแล้วก็สุขภาพที่ดีแล้วก็เป็นสายพันธุ์ที่ดีสำหรับเหมาะสำหรับการทำพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ด้วยส่วนหนึ่งนะครับ ก็เป็นเรื่องของความพอใจทั้งสองฝ่าย นะครับที่มีหัวใจตรงกันก็โอเคกันไปวันนี้ขอบคุณมากๆเลยสำหรับ เอฟ ซี ขอบคุณ เอฟ ซี ทั่วประเทศนะครับ แจ้งข่าวตลาดนัดแพะหรือว่าจุดรับแพะบางจังหวัดบอกว่ามีกลุ่มแล้วนะครับตั้งกลุ่มสำหรับรวมตัวกันแล้วห้าฟาร์มสิบฟาร์ม นะครับยินดีด้วยนะครับแล้วก็หลายๆจังหวัดก็กำลังเตรียมตัวที่จะต้องตั้งกลุ่ม นะครับตั้งกลุ่มเป็นจุดเล็กๆนะครับเพื่อที่จะรวมตัวกันให้ได้แพะจุดเดียวประมาณสองร้อยตัวนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบตัวเป็นต้นนะครับในแต่ละอำเภอในแต่ละจังหวัดสมมติว่ายี่สิบฟาร์มก็อาจจะได้สักประมาณเดือนละหนึ่งร้อยห้าสิบตัวก็ถือว่าเป็นหนึ่งจุดนะครับสำคัญที่เป็นเรื่องของความพอใจเป็นเรื่องที่น่าสนใจสำหรับพ่อค้าแล้วล่ะนะครับพี่น้องก็สบายใจกันได้ในเรื่องของการเลี้ยงแพะนะครับเกษตรกรนั้น ในยุคนี้นะครับลดต้นทุนสำหรับการเลี้ยงแพะแล้วก็ทั้ง ดูแลสุขภาพแพะที่ดีนะครับไม่จำเป็นต้องลงทุนกับมันเยอะนะก็ประมาณที่ว่าเรานะครับลดต้นทุน แล้วก็ให้สุขภาพแพะดีที่สุดนะครับเพื่อตลาดเพื่อต้นทุนของท่านที่จะไม่สูงมากจนเกินไปในการผลิตลูกแพะนั่นเองนะครับ วันนี้ขอบคุณนะครับบ้านไอฟาร์มแพะครับ เบอร์ที่ติดต่อบ้านไอฟาร์มแพะนะครับสำหรับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์บอร้อยบอเลือดสูงหรือว่าสายพันธุ์อื่นๆอีกมากมายนะครับที่บ้านไอฟาร์มแพะอำเภอสามร้อยยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับศูนย์หกหนึ่งครับสี่หนึ่งแปด แปดสามศูนย์ศูนย์หรือติดต่อมาที่ผมก็ได้นะครับศูนย์เก้าสาม เก้าหกห้า สี่เก้าหกสี่เพื่อนๆที่เลี้ยงแพะสมาชิกที่สนใจเรื่องของพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับหรือว่าติดต่อมาที่แสงทองฟาร์มแพะนมวังสะพุงจังหวัดเลยนะครับศูนย์เก้าสาม เก้าหกห้า สี่เก้าหกสี่เพื่อนๆที่ติดตามผลงานของเราวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับกดติดตามเราไว้เลยนะครับ กด Subscribe วันนี้ขอบพระคุณมากๆสำหรับท่านที่ให้กำลังใจเราด้วยดีเสมอมาพบกันใหม่สำหรับ อี พี หน้าครับวันนี้ช่องกานต์แสงทองมีเดียChannel ครับผมหนุ่มกานต์นะครับลาคุณผู้ชมไปก่อนสำหรับวันนี้ครับพบกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีครับ